ท่านผู้ชมคะสถานการณ์น้ำท่วมในขณะนี้นะคะหลายคนมีคำถามนะคะว่าฝนจะตกมาอีกไหมปริมาณน้ำจะเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ไหมนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่พื้นที่ของกรุงเทพมหานครจะเป็นอย่างไรนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามจากคุณดารินคล่องอัคระอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณดารินคะ
สวัสดีค่ะคุณอนุมาคะ
ค่ะตอนนี้ก็อยู่ในสตูหนึ่งพร้อมกับทางท่านรองศาสตราจารย์ดรเสรีสุภาทิตย์แล้วนะคะ
ค่ะใช่ค่ะตอนนี้นะคะสถานการณ์น้ำท่วมนั้นรุนแรงยิ่งขึ้นค่ะโดยจำเป็นนะคะที่ทาง
ค่ะ
Thai PBS นั้นก็ได้รับความร่วมมือจากอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะซึ่งอาจารย์เสรีนะคะก็จะมาช่วยกันวิเคราะห์ค่ะว่าสถานการณ์น้ำท่วมล่าสุดขณะนี้รุนแรงขึ้นมากน้อยแค่ไหนและเราควรจะเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมขณะนี้อย่างไรค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณดารินครับ
ค่ะวันนี้สถานการณ์น้ำท่วมดูเหมือนว่าจะรุนแรงยิ่งขึ้น
ครับ
ทางนครสวรรค์เองก็มีพนังกั้นน้ำที่แตกแล้วก็ดูเหมือนกับว่าสถานการณ์นั้นลุกลามมากขึ้น
ปัญหาแล้วนะครับครับผม ครับถูกต้องครับ
อาจารย์มองเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างคะ
ครับผมผมก็มีความเป็นกังวลนะฮะว่าเพราะว่าวันสองวันเนี่ยฝนมันตกหนักมากที่กำแพงเพชรและตากนะฮะเพราะฉะนั้นปริมาณน้ำมหาศาลมันเข้ามาแล้วนะฮะทีนี้คำถามถามว่าเอ๊ะทำไมน้ำที่นครสวรรค์ยังทรงอยู่นะฮะทีนี้เราก็มีคำตอบแล้วนะฮะเราค้นพบว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
สภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปเร็วเร็วมากนะฮะขอให้ดูภาพนี้ต่อไปนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ขอเชิญเลยครับนะฮะแน่นอนที่สุดนะฮะขณะนี้เองน้ำผ่านนครสวรรค์ในวันนี้ สี่พันหกร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะฮะ
ซึ่งเท่ากับเมื่อวานนี้นี่คะอาจารย์
ซึ่งถ้าเมื่อวานก็คือคนคิดว่ายังทรงอยู่นะฮะแต่ปัญหามันเกิดขึ้นอย่างนี้ครับขอดูภาพต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่านะฮะข้อมูลล่าสุดบอกว่านะฮะอันนี้นครสวรรค์อยู่ที่นี่นะครับ สี่สอง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มีคันกั้นน้ำที่บรรพตพิสัยนะฮะแตกนะฮะน้ำปริมาณจำนวนประมาณห้าร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะฮะได้หลากเข้าไปแล้วทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำนะฮะซึ่งก็จะไปเจอกับแม่น้ำยมกับแม่น้ำน่านตรงนี้
ค่ะ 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 อืมจะไปรวมกันทางนี้นะคะ
นะครับจะไปลงกันตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งคือเหนือนครสวรรค์นะฮะที่สองก็มีคันแตกนะฮะบริเวณเหนือนครสวรรค์ก็หลากอีกประมาณสองร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
นี่ก็รวมกันเจ็ดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้ว
ถูกต้องเจ็ดร้อยนะถ้าหลากไปประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วน้ำที่ผ่านนครสวรรค์ควรจะประมาณ
ค่ะ
ห้าพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นว่าทำไมถึงน้ำยังส่งนะฮะ
ในวันนี้แล้ว ค่ะ ค่ะ
อย่างไรก็ตามน้ำที่หลากไปนี้แน่นอนส่งผลดีกับ ท้ายน้ำนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเหมือนกับว่าน้ำเนี่ยไปเที่ยวนะฮะไปในทุ่งไปอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้างซ้ายข้างขวาแล้วจะกลับมาลงมาอีกทีหนึ่งทางด้านล่างนะเพราะฉะนั้นสถานการณ์จึงไม่น่าไว้วางใจนะฮะ
นานไหมคะ นานไหมคะกว่าน้ำทั้งหลายนี้ที่ไปเที่ยวอยู่จะกลับมาที่ลำน้ำเดิม
ขึ้นอยู่กับ นะฮะขึ้นอยู่กับว่าถนนต่างๆที่สร้างกันเนี่ยฮะ
ค่ะ
มีระบบระบายน้ำอย่างไรนะฮะก็ถ้ามีถนนมากก็นานนะอันนี้เรายังประเมินไม่ได้นะขณะนี้นะครับก็ต้องประเมินต่อไปนะครับพอภาพต่อไปเลยครับภาพไปอย่าลืมว่านะฮะช่วงกลางเดือนนี้นะฮะสิบสามถึงสิบแปดน้ำทะเลหนุนสูงนะฮะหนึ่งครั้งนะแล้วก็จะหนุนสูงอีกครั้งหนึ่งในปลายเดือน
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดนะฮะเพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุดปลายเดือนนี้หนุนสูงจากข้อมูลเนี่ยประมาณ
ค่ะ อืม
กว่าระดับปัจจุบัน ห้าสิบ เซนนะครับเพราะฉะนั้นคันกั้นน้ำต่างๆต้องระวังนะฮะในกรณีนี้
ค่ะ แล้วดูเหมือนว่าน้ำจะลดลดลงไหมคะ ถ้าอย่างนี้
น้ำจะมากเพิ่มขึ้นแน่นอนเพราะว่าน้ำหลากที่นครสวรรค์มานะฮะ ก็จะมาถึงระยะเวลาใกล้ๆเคียงกัน นะ
ประมาณช่วงเวลานี้
ประมาณเที่ยงแต่ยี่สิบห้าเป็นต้นไปเนี่ยจะเริ่มเข้ามาถึงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้
ค่ะ อืมประกอบกับน้ำทะเลหนุนสูงพอดี
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดที่วิกฤตที่สุดสิ้นเดือนนี้นะครับครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อคะ
ครับภาพต่อไปครับครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นปัจจัยอีกอันหนึ่งก็คือว่าฝนนะฮะปัจจุบันนี้นะฮะฝนตกวันนี้พรุ่งนี้มะรืนฝนตกจะหนักกว่าปกตินะฮะอันนี้เป็นภาพจำลองนะฮะซึ่งเรา
ค่ะ ค่ะ ตกที่ไหนบ้างคะอาจารย์
ฮะตกที่ไหนมั่งเดี๋ยวเดินมือภาพต่อไปนะอันนี้ขอขอภาพต่อไปเลยครับ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ วันที่ สิบสองตุลาคม
ครับวันที่สองตุลาคมนะ
ค่ะ
ภาพนี้จะบอกอะไรบอกเราว่าขณะนี้เองหย่อมความกดอากาศต่ำที่พัฒนาเป็น depression ที่ฟิลิปปินส์ฮะได้พัฒนาตัวเป็นพายุโซนร้อนนะจะมีการพัดตัวเพราะฉะนั้นจะพัดเข้าฟิลิปปินส์ในอีกประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สามสี่ วันข้างหน้านะ
ค่ะ
แล้วหย่อมนี้เองจะ จะผ่านฟิลิปปินส์แล้วนะฮะก็จะเข้าไหหลำนะมีแนวโน้มจะเข้าเกาะไหหลำแต่ขึ้นอยู่กับความกดอากาศสูงเราจะดันมาขนาดไหนนะอาจจะมีผลกับประเทศไทยก็จะมีผลกับประเทศไทยนะเราจะเห็นสีของประเทศไทยฮะสีม่วงสีน้ำเงินเหล่านี้มีปัญหานะฮะก็คือฝนจะตกหนักนะฮะ
อืม ถ้าดันลงมาล่ะคะ จะเป็นยังไงคะ อืม ค่ะ
แล้วตกที่จังหวัดไหนมั่งขอดูภาพต่อไปเลยครับ นะครับขอดูนะอ๋อนี่เป็นภาพแอนิเมชันนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ
อ๋อทิศทางที่จะเข้าทางไหหลำนะคะ
ครับถงครับผมขอภาพต่อไปเลยครับนะภาพต่อไปนี่เป็นภาพอย่างที่กล่าวเมื่อกี้นะฮะทิศทางของพายุตัวนี้ก็
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้พายุตัวนี้เป็นอะไรอยู่คะ
มีทิศ เป็น depression แล้วนะฮะสีฟ้านี่นะฮะเป็น
ค่ะ
depression แล้วก็จะ
นี่คือปัจจุบันค่ะ
ครับปัจจุบันนะฮะจะเป็นโซนร้อนแล้วก็ปะทะฟิลิปปินส์เออนะฮะหลังจากนั้นก็จะอ่อนตัวลงเป็น
ค่ะ
depression กับพัฒนาตัวใหม่เป็นโซนร้อนเข้าเกาะไหหลำอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ มีทิศทางแนวโน้มที่อาจจะกดต่ำลงมาแล้วก็เข้าสู่ประเทศไทยไหมคะอาจารย์
นะครับขึ้นอยู่กับความกดอากาศสูงนะฮะ
ค่ะ
จะมาขนาดไหนนะฮะถ้าแรงมากก็จะกดต่ำลงมาหน่อยนะแต่อย่างไรก็ตามผลพวงจากพายุเนี่ยมันจะทำให้ร่องมรสุมมีความแรงมากยิ่งขึ้นนะฮะอันนี้ก็ต้องเฝ้าจับตาดูนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ภาพต่อไปครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะฮะฝนจะตกหนักนะฮะตกหนักที่ไหนบ้างนะฮะแน่นอนภาคกลางเลยคือร่องเลยนะฮะภาคกลางนะฮะมีภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้างนะฮะภาพนี้
ค่ะ ค่ะ รวมทั้งกรุงเทพด้วย
ถูกต้องครับก็เช่นกันนะภาพนี้นะฮะก็เช่นกันอันนี้ภาพนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะศูนย์อุตุนิยมวิทยาทะเลนะครับขอเชิญภาพต่อไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ภาพต่อไปนะอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะแต่เป็นเวลาต่างกันอันนี้วันที่สิบเอ็ดนะฮะครับผมภาพต่อไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เฉดสีชมพูเหล่านี้แหละเป็น บริเวณที่มีฝนตกหนักนะฮะ
ค่ะ
ในสัปดาห์นี้ฝนจะตกหนักกว่ามากมากกว่าหนึ่งร้อยมิลลิเมตรเพราะฉะนั้นปริมาณฝนเหล่านี้แหละจะเป็นปัญหาต่อเขื่อนนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าทำไมเขื่อนภูมิพลหรือเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยทำไมยังเขาต้องปล่อยน้ำอยู่เพราะว่าสิ่งนี้เองที่จะทำให้เขามีปัญหานะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม ฝนจะตกหนักที่ไหนบ้างคะอาจารย์
นะฮะภาคเหนือนะฮะเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนยังคงมีฝนตกนะฮะซึ่งเขื่อนภูมิพลก็จะมีน้ำมากขึ้นนะฮะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางชัยภูมิมหาสารคามนครราชสีมาบุรีรัมย์นะฮะก็จะทำให้
ค่ะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเขื่อนวรัตน์เนี่ยก็เต็มอยู่แล้วนะก็จะมีปัญหานะฮะภาคกลางเองกำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์อุทัยธานีสุโขทัยพิษณุโลกนะฮะแล้วก็กรุงเทพนะฮะน้ำพวกนี้ก็จะลงมากรุงเทพนั่นเองนะครับ
ค่ะ งั้นสถานการณ์น่าจะหนักขึ้นกว่าที่เป็นอยู่วันนี้
สถานการณ์หนักกว่าแน่นอนนะครับหนักกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าน้ำจะลงมาถ้าเราคำนวณปริมาณน้ำจากฝนที่ตกลงมาเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ
ประมาณห้าร้อยล้านถึงพันล้านลูกบาศก์เมตรที่จะลงมานะครับ
ค่ะ งั้นต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นปัญหาขณะนี้เองเนี่ยน้ำมีอยู่แล้วแปดพันล้านนะครับลงมาอีกห้าร้อยถึงพันล้าน
ค่ะ ค่ะ
ก็เท่ากับว่าระยะเวลาในการระบายน้ำต้องยืดไปถึงกลางธันวาอย่างแน่นอนนะหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะเราระบายน้ำได้แค่ไหนคะ
ขณะนี้ ศักยภาพขณะนี้ระบายน้ำได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน นะครับ
ทั้งเครื่องสูบน้ำและธรรมชาติแหละ
ทั้งเครื่องสูบน้ำและธรรมชาตินะฮะแล้วนะครับ
ตอนนี้มีความพยายามที่จะผลักดันน้ำโดยใช้เรือที่จะเร่งให้น้ำไหลแรงขึ้น
ครับ ครับ
ตรงนี้จะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
เรือดำน้ำเนี่ยจะมีประสิทธิภาพสูงสุดในแม่น้ำขนาดเล็กนะครับเช่นแม่น้ำท่าจีนนะหรือคลองระบายน้ำต่างๆในบริเวณตะวันออกฝั่งตะวันออกเนี่ยจะมีประโยชน์มากแต่ในแม่น้ำเจ้าพระยาจะมีประโยชน์น้อยมากเพราะว่าแม่น้ำสายใหญ่การที่ใช้เรือไปดันเนี่ยมันไม่ดันได้ตลอดถูกไหมคือหมายว่าอะไรหมายว่าแม่น้ำมันกว้างมากเพราะฉะนั้นความเร็วเฉลี่ยเนี่ยมันแทบไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะฮะ
ค่ะ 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 อืม
นี่ก็เป็นปัญหาควรจะดันน้ำที่แม่น้ำแคบๆนะครับ
งั้นอย่างนี้เนี่ยความคุ้มค่าในการใช้เรือไปดันน้ำที่แม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้เนี่ย
ครับก็ผมก็เสนอแนะให้กับรัฐบาลไปว่าควรจะมาดันที่แม่น้ำท่าจีนซึ่งเมื่อวานก็เมื่อวานชมรมแม่น้ำท่าจีนก็มาคุยกับผมนะฮะเขาบอกเขาอยากได้นะฮะก็
จะช่วยได้มากน้อยแค่ไหน ค่ะ ค่ะ
ก็เรียนทางฝากทางรัฐบาลว่าควรจะดันที่แม่น้ำท่าจีนอย่างปีที่แล้วนะฮะหรือปีสี่เก้าเนี่ยเขาดันที่แม่น้ำท่าจีน
ค่ะ การดันอย่างนี้ช่วยได้มากแค่ไหนคะจะทำให้น้ำไหลออกไปแรงขึ้นกี่กี่ลูกบาศก์เมตรคะอาจารย์
ครับ อ่า กรณีแม่น้ำสายเล็กๆนะฮะกรณีแม่น้ำท่าจีนเนี่ย
ค่ะ
แล้วคือปกติความเร็วของการไหลเนี่ยสมมุติว่าสองเมตรต่อวินาทีนะในหน้าน้ำหลากเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พอใช้เรือดำน้ำตลอดลำน้ำเพราะมันน้ำสายเล็กนะมันจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเมตรห้าสิบต่อวินาที
ก็เพิ่มอีกนิดนึง
นะก็เพิ่มเพิ่มสองเมตรห้าสิบแต่ว่า
ค่ะ
พูดถึงเป็นอัตราการไหลเนี่ยก็จะเพิ่มถึงเกือบเกือบเกือบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยกรณีแม่น้ำเล็กๆนะครับ
อ๋อแต่ถ้าเป็นสายใหญ่
แต่สายใหญ่นี่จะไม่มีผลมากครับผม
จะไม่มีผล ค่ะ
แล้วในคลองเนี่ยมีความสำคัญมากเพราะว่าถ้าท่านดันมาเนี่ยในคลองแต่ละคลองเนี่ยจะมีประตูน้ำถูกไหมประตูน้ำนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่า
อืม
ผลของน้ำขึ้นน้ำลงจะไม่มีเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ดันได้เลยดันได้เต็มที่แล้วก็สูบออกได้เลยนะครับนี่ประเด็นนะครับขอดูภาพต่อไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เช่นกันเมื่อกี้ผมพูดนะฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออกเนี่ยรวมกันแล้วนะฮะมีความสามารถในการรับน้ำก็ประมาณ สามสิบสองบวกสี่สิบเจ็ดนะฮะก็ประมาณเกือบแปดสิบล้านลูกบาศก์เมตรนะเฉพาะ
ค่ะ
เครื่องสูบน้ำนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ว่ากรมชลเขาจะต้องเตรียมระบายน้ำอย่างเต็มที่นะฮะเราหนีไม่พ้นที่จะต้องระบายน้ำออกซ้ายขวาและขณะนี้นะฮะ
ค่ะ ซ้ายขวาของกรุงเทพเหรอคะ
เราปล่อย ของกรุงเทพมหานครครับ
เพราะว่าอะไรคะ น้ำที่ลงมาเนี่ยจะไม่มีทางอื่นเหรอคะ
ถูกต้องมีปริมาณมากครับเพราะฉะนั้นถ้าปล่อยให้น้ำลงมาผ่านกรุงเทพเนี่ย มันมีคันกั้นน้ำอยู่นะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ลงมาไม่ได้เพราะคันกั้นน้ำอันหนึ่งเพราะฉะนั้นคันกั้นน้ำเหนือบริเวณกรุงเทพเนี่ยมีความสำคัญมากก็คือที่คลองรังสิตนะฮะเพราะฉะนั้นคลองรังสิตเองขณะนี้สูงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับจุดเสี่ยงจุดนี้เป็นอย่างยิ่งนะฮะเพราะฉะนั้นน้ำก็จะหลากเข้าซ้ายกับขวาเข้าขวาแน่นอนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ จะกระทบใครบ้างคะอาจารย์
นะฮะเดี๋ยวดูภาพต่อไปเลยครับเดี๋ยวดูนะฮะอันนี้ก็เป็นอันนี้ภาพหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าคลองระบายน้ำในทุ่งตะวันออกนะท่านจะเห็นว่าสภาพนี้เป็นสภาพปัจจุบันฮะน้ำในคลองก็
ค่ะ
ปิ่มอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
หลังจากที่เป็นใช้เครื่องสูบน้ำเนี่ยจะเห็นว่าสีเปลี่ยนไปเห็นไหมฮะ
ค่ะ
สีจะเปลี่ยนไปนะจากเฉดสีต่างๆเนี่ยก็หมายก็คือหมายว่าสีมันลดระดับลงไปแล้วนะนั่นหมายว่าการระบายน้ำโดยเครื่องสูบน้ำมีความจำเป็นนะครับภาพต่อไปเลยครับ
ค่ะ
ภาพต่อไปนะอันนี้ก็เป็นภาพกว้างๆให้เห็นว่าถ้าระบายน้ำแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะคลองรีพัฒน์นะฮะขณะนี้รับน้ำมาประมาณเกือบสองร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะจะผ่านเข้าคลอง คลองหกวาสายล่างนะฮะแล้วก็มาคลองรังสิตนะฮะคลองรังสิตเองเนี่ยขณะนี้เองเนี่ยรับน้ำเต็มอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะเพราะฉะนั้นคลองรังสิตเองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องระบายน้ำออกแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะขณะเดียวกันระบายน้ำเข้าสู่แม่นครนายกเนื่องจากมีปัญหาเรื่องชุมชนนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ทำให้คลองรังสิตเองเนี่ยระดับน้ำสูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ
อาจจะล้นท่วม
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นผมจึงเป็นห่วงมากว่า
ค่ะ
ถ้าล้นคลองรังสิตเมื่อไหร่เข้ากรุงเทพชั้นในทันทีนะครับ
เข้าที่ไหนบ้างคะอาจารย์
ที่เข้าก็คือดอนเมืองทุ่งศรีกันนะสนามบินดอนเมืองซึ่งแน่นอนอาจจะมีคันสูงแต่ว่าจะท่วมรอบๆนะครับเป็นไปได้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอเพิ่มภาพต่อไปเลยครับภาพนี้ก็แสดงเห็นว่าถ้าเราผันน้ำทางทุ่งตะวันออกนะครับ
ค่ะ
ปัญหาอุปสรรคก็คือว่า อาคารต่างๆมากมายโรงงานมากมายที่สีเหลืองอยู่นะขวางทางระบายน้ำเห็นไหมเพราะฉะนั้นมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องสูบน้ำเพราะฉะนั้นการระดมเครื่องสูบน้ำเครื่องดันน้ำที่ทุ่งตะวันออกมีความจำเป็นนะฮะท่านจะต้องทำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะผม
ทุ่งตะวันออกคือบริเวณไหนบ้างคะอาจารย์
นะฮะ ก็คืออันนี้เป็นสนามบินสุวรรณภูมินะฮะเพราะฉะนั้นทุ่งตะวันออกเหล่านี้ก็คือสามวาหนองจอกมีนบุรีลาดกระบังนะครับเพราะฉะนั้นน้ำผ่านมาตรงนี้
ค่ะ
ท่านน้ำท่วมแน่ๆผมเรียนตรงๆว่าท่านหลบ
ท่วมมากไหมคะ
ระดับขณะนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถของเครื่องระบายน้ำนะฮะก็คือเครื่องเครื่องสูบน้ำนะฮะ ก็คือเป็นน้ำผ่านเฉยๆนะน้ำผ่านมาเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เองเขาก็ได้วางเครื่องสูบน้ำไว้เต็มแล้วนะไม่ใช่ท่วมขังนานนะกรณีอย่างนี้นะขอให้ท่านได้ได้เสียสละนะฮะในส่วนนี้เพื่อที่จะป้องกันเมืองหลวงนะก็คือขอให้เป็นท่านเป็นทางน้ำผ่าน
ค่ะ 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 แสดงว่าทางนี้เป็นทางน้ำผ่านการท่วมของเขาจะนานแค่ไหนคะอาจารย์
ถูกต้องครับ อันนี้การท่วมไม่นานฮะเพราะว่าเครื่องสูบน้ำก็จะทำงานนานเนี่ยเต็มที่นะฮะฝั่งนี้เองความสามารถเครื่องสูบน้ำเนี่ยสี่ร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะฮะก็เหมือนกับแม่น้ำยมสายหนึ่งเลยนะฮะทางนี้ก็ต้องเป็นทางผ่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับข้อภาพต่อไปเลยครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะก็คือทุ่งตะวันออกเหมือนกันจะเห็นว่า เราแนะนำให้รัฐบาลเนี่ยไปวางเครื่องดันน้ำบริเวณระหว่างคลองหกวาสายล่างกับคลองแสนแสบนะฮะเพราะว่าบริเวณนี้ไหลยากเหลือเกินนะครับอันนี้ก็มีความเป็นครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ระบบระบายน้ำสามารถ ระบายน้ำได้สี่ร้อยเมตรต่อวินาทีนะครับ
ค่ะ
ภาพต่อไปนะครับ ถามว่าแล้วอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะฮะอย่าลืมว่าเราคาดการณ์ว่าน้ำจะผ่านนครสวรรค์เนี่ยประมาณ
ค่ะ
ห้าพัน ถึง ห้าพันห้าร้อย นะฮะ
กรมชลประทานบอกว่าประมาณวันที่
ครับ
สิบสอง สิบสาม
ครับถูกต้องฮะอันนี้ก็ใกล้เคียงแล้วน้ำมาประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ห้าพันสามร้อย นะฮะถ้ากรณีที่ไม่หลากไปเอ่อไม่คันไม่แตกก่อนนะเพราะฉะนั้นกรณีภาพนี้จะเห็นว่าถ้าคิดที่
ค่ะ ค่ะ
ห้าพัน นะฮะน้ำจะท่วมบริเวณอย่างนี้นะฮะปทุมธานีนะอยุธยาเราไม่ต้องพูดถึงละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปละนะท่วมทั้งหมด
ค่ะปทุมธานีล่ะคะ
ปทุมธานีขอบสีแดงนี่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันมีบางส่วนที่ไม่ท่วมฮะ
ค่ะ
นนทบุรี มีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่น้ำท่วมนะฮะที่เหลือบางส่วนนะฮะอำเภอเมืองอำเภอล่างๆบางส่วนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กรุงเทพมหานครน้ำจะท่วมทางไหนมั่งก็คือฝั่งธนเนี่ยมีปัญหานะฮะบริเวณฝั่งธนทั้งหมดแล้วทุ่งตะวันออกนะฮะทั้งหมดนะฮะเมื่อกี้ผมกล่าวนะสามวามีนบุรีลาดกระบังหนองจอกนะแล้วทุ่งสีกันก็จะมีปัญหานะแถวๆนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่คะอาจารย์
วิกฤตที่สุดก็คือสิ้นเดือนนะฮะประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นี้นะครับวิกฤตที่สุด
ทำไมถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบคะ ในเมื่อน้ำขึ้นที่นครสวรรค์ประมาณวันที่
เพราะว่า
สิบสองถึงสิบสาม
คืออย่างนี้ฮะ
ตุลาคมนี้
ขณะนี้เองเนี่ยเวลาน้ำมาเนี่ยน้ำก็ไปเที่ยวแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นจะใช้เวลาช้ากว่าปกตินะกว่าจะมาถึงเรานะฮะ
ค่ะ คือไปท่วมทุ่งในที่ต่างๆ
ไปท่วมทุ่งนะฮะถูกต้องแล้วก็ค่อยหลากมานะก็ค่อยหลากมาเพราะฉะนั้นการเดินทางก็จะยาวนานกว่าเดินในแม่น้ำนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าก็ต้องเฝ้าระวังนะฮะไม่ทราบว่าภาพสุดท้ายอยากจะชี้ให้เห็นว่าบริเวณจุดไหนบ้างที่มีโอกาสได้ท่วมนะฮะ
ค่ะ ก็เรายังต้องเฝ้าระวังอีกมากเลยท
ต้องเฝ้าระวังไป ครับ
ทีเดียวนะคะอาจารย์สำหรับพื้นที่ที่อาจจะมีน้ำท่วม
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เท่าที่เราคาดการณ์
ครับ
สภาพน้ำท่วมที่จะมาจากทางนครสวรรค์นั้น
ครับ
จะส่งผลให้มีน้ำท่วมทั้งมีนบุรีหนองจอกลาดกระบัง
ครับ
รวมทั้งปทุมธานีและนนทบุรีใช่ไหมคะ
ครับผมนะภาพนี้ยังแสดงให้เห็นนะฮะตั้งแต่อยุธยามานะฮะนะสีม่วงเข้มๆนี้นะฮะท่วมมากกว่าสามเมตรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สีถัดมาก็คือท่วมอย่างนี้ท่วม สองถึงสาม เมตรนะฮะ
ค่ะสีม่วงนะคะ
สี ครับสีม่วงสอง สอง สาม เมตรและสีเขียวอ่อนๆนี่ก็คือท่วม หนึ่งถึงสอง เมตรนะฮะ
บริเวณนี้คือที่ไหนคะอาจารย์
นะฮะก็คือแถวนี้นะฮะผมยกตัวอย่างนี่แยกนพวงศ์นะฮะนพวงศ์คือปทุมธานีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มานี่มมปทุมธานีนะฮะมหาวิทยาลัยปทุมธานีคลองประปานะครับคลองประปาก็มีปัญหานะครับ
ค่ะ นี่คือระดับที่ท่วมเต็มพื้นที่
ครับอันนี้ท่วม หนึ่งถึงสอง เมตรนะฮะที่มปทุมธานีนะฮะ
ค่ะ ส่วนสีม่วงนี้สูงกว่าค่ะ
แล้วก็มาท่วมที่ ตรงนี้คือหมู่บ้านรัตนโกสินทร์สองร้อยปีท่วมประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
ค่ะ
แถวแถวฟิวเจอร์พาร์คก็ท่วมประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
ค่ะในบริเวณนี้นะคะ
ครับแล้วก็มาแถวบางบัวทองไทรน้อยท่วมทั้งหมดนะฮะประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะฮะบางบัวทองไทรน้อยแล้วก็มาที่อำเภอปากเกร็ดนะฮะท่วม
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง เมตรเช่นกันนะฮะอำเภอปากเกร็ดนะฮะแล้วก็มาที่นนทบุรี
ค่ะ ทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะทางปากปากเกร็ด
ทั้งปากเกร็ดทั้งหมดเลยครับคราวนี้ปากเกร็ดเนี่ยระดับน้ำสูงกว่า
ค่ะ
สูงกว่าระดับเดิมของเขาในประมาณเมตรกว่าแล้วนะเขาต้องเสริมเร่งเสริมคันนะขณะนี้
ค่ะ เมืองทองธานีล่ะคะอาจารย์
เมืองทองธานีก็ท่วมประมาณหนึ่งเมตรนะครับเมืองทองธานีอิมแพคเมืองทองธานีนะครับสิ่งที่เรากังวลมากที่สุดคือคลองประปาทั้งสายนะฮะมีความจำเป็นอย่างยิ่งเพราะการประปานครหลวงต้องเฝ้าระวังนะฮะน้ำท่วมและจะมีปัญหากับระบบการผลิตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับกรุงเทพมหานครนะฮะ มาทางด้านล่างนะฮะอย่าลืมว่ากฟผ.ฮะการฟ้าผ่าผลิตก็ท่วมนะครับมาทางด้านล่างนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
บางกอกน้อยนะฮะ แถวบางพลัดบางพระนะฮะวงเวียนใหญ่ก็มีปัญหานะครับท่วมน้อยกว่าหนึ่งเมตรนะครับ
ตรงนี้ดูเหมือนว่าเป็นย่านกลางเมืองเหมือนกันนะคะอาจารย์
ครับครับผม
ทำไมตรงนี้ไม่ได้อยู่ในแนวคันกั้นน้ำเหรอคะ ทำไมถึงได้มีเหตุน้ำท่วมบริเวณนี้
ครับ เพราะคันกั้นน้ำเนี่ย บริเวณนี้ทำไม่แล้วเสร็จนะครับเพราะฉะนั้นจะมีปัญหานะแล้วก็ประกอบกับเนี่ยแม่น้ำท่าจีนเนี่ย
ค่ะ
ขณะนี้อย่างที่ผมบอกเขาจะผันมาทุ่งตะวันตกด้วยเพราะฉะนั้นแม่น้ำจีนจะมีระดับน้ำสูงมากนะเพราะฉะนั้นแม้ว่าจะปิดประตูน้ำบริเวณคลองต่างๆก็ตามก็จะล้นได้นะครับอันนี้ก็เป็นความเสี่ยง
ค่ะ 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 พอไล่พอไล่ลงมาจากวงเวียนใหญ่แล้วด้านนี้คือ
ด้านนี้ก็คือสมุทรปราการเลยตอนนี้ก็เข้ามาทางท้ายสมุทรปราการแล้วแต่ฝั่งฝั่งตะวันออกก็จะมีปัญหาแถวแถวยานนาวาใช่ไหมฮะยานนาวาบางกระเจ้า
บริเวณไหนบ้างคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไป สาทรนะฮะเขตสาทรแล้วก็บางคอแหลมนะครับ
เขตสาทรเป็นย่านกลางเมืองมากอาจารย์
ครับก็น้ำจะไป
ทำไมถึงไม่มีการป้องกันตรงนี้ได้เหรอคะ
ความจริงก็คือน้ำจะล้นจากเพราะว่าเขตสาทรอย่าลืมว่าใกล้กับยานนาวานะ
ค่ะ
ว่าบางคอแหลมนะเพราะฉะนั้นน้ำท่วมบางคอแหลมก็เท่ากับว่าจะขยายเข้าไปนะครับแบบนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เรื่อยลงมาจนถึงทางพระประแดงเลยนะคะ
ครับพระประแดงเลยนะครับและส่วนทางขวาฝั่งตอนออกทางขวานี่ก็คือก็มีเรื่องของ
ค่ะ ฝั่งนี้ล่ะคะ
ลาดกระบังใช่ไหมลาดกระบังมินบุรีนะฮะมินบุรีแล้วก็มินบุรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปหนองจอกนะฮะหนองจอกทางฝั่งขวาครับหนองจอกตรงนี้นะครับแล้วก็คลองสามวาก็อยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแถวนี้ก็จะเป็นทางผ่านของน้ำทั้งหมดนะครับ
น้องจอกอยู่ด้านบน ค่ะ ค่ะ แสดงว่าน้ำก็จะหลากลงมาตั้งแต่ไล่ลงมาเลยจากลำลูกกาต่อเนื่องคลองสามวา
ถูกต้องครับลำลูกกาต่อเนื่องถูกต้องครับมาหมด
มีนบุรีไล่ลงมาถึงหนองจอก
ครับจนถึงจนถึงแถวๆข้างๆสนามบินสุวรรณภูมิก็สูบกลับออกตรงทะเลต่อไป
ค่ะ
นะครับ
ภาพขอไล่ลงมาด้านล่างด้วยนะคะ จะได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับด้านล่าง
ครับเชิญครับ
สว-
ครับ
สนามบินสุวรรณภูมิเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
สนามบินสุวรรณภูมิไม่มีปัญหาเพราะมีคันสูงประมาณเกือบเกือบสี่เมตรเหมือนกันนะไม่มีปัญหานะครับ
ค่ะ แต่รอบๆนี้จะจะมีโอกาสท่วมไหมคะ
รอบๆนี้ถ้าระบายลงมาแล้วก็ถ้าถ้ารอบๆนี้ระบายลงมาแล้วมีปัญหานะครับ
ค่ะ
ผม
น้ำมาที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการด้วยบริเวณนี้ทำไมคะอาจารย์
ด้วยครับเพราะ เพราะว่ามีคลองสำโรงอยู่นะครับเพราะน้ำก็จะล้นคลองนะฮะมีความเสี่ยงที่จะล้นคลองนะครับ
อืมล้นคลองแล้วก็ระบายไปยังไงคะ
นะล้นคลองแล้วก็พอเต็มคลองก็จะล้นคลองแล้วก็ไปขยายลงไปที่ต่ำนะฮะแต่ปัญหาคือแถวๆนี้เนี่ยที่สูงกว่าบริเวณนี้นะก็คือประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์จุดแปด เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาว่าน้ำจะไหลไม่ได้ก็ต้องใช้เครื่องสูบน้ำอย่างที่ผมบอกนะครับ
อืม แล้วก็จะล้นไปทางด้านฟาร์มจระเข้เมืองโบราณทางด้านนู้นด้วยไหมคะ
ด้วยครับบางส่วนนะฮะจะล้นมาถึงนี้นี่ฟาร์มจระเข้แถวๆนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วตอนนี้ คนที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลควรจะเตรียมตัวกันยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ครับ คือคือผมคิดว่าสถานการณ์อย่างนี้เป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยน่าไว้วางใจนะฮะ
ค่ะ
เอ่อเราเนี่ยถ้าอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมเนี่ย เราก็ออกไปซื้อข้าวของอะไรไม่ได้
ค่ะ
เขาก็คือในนะรัฐบาลหรือในต่างก็เข้ามาช่วยเราก็ไม่ได้นะฮะทางที่ดีอย่างน้อยสามวันเนี่ยเราก็ควรจะบริหารจัดการความเสี่ยงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อย่างไรคะอาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์เองก็บริหารความเสี่ยงด้วยตัวเองเหมือนกันนะคะ
ครับถูกต้อง ถูกต้องครับ ถุงถุงตัวเนี้ยผมติดตัวอยู่ตลอดเวลานะติดรถอยู่ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถุงนี้มีมูลค่าสองร้อยบาทเองนะครับสองร้อยบาทผมใช้นะฮะ
ค่ะ มีอะไรบ้างในถุงนี้คะอาจารย์
นี่นะลอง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 แกะดูนะฮะ
เป็นถุงยังชีพฉุกเฉินที่อาจารย์พกอยู่เองนะคะ
ครับถุงชีพฉุกเฉินเลยผมพกอยู่มาตลอดนะฮะ
ค่ะ
ลำดับแรกเลยแน่นอนเรื่องอาหารการกินฮะไม่ต้องห่วง
ค่ะ
นะฮะอาหารการกินนี่ก็ท่านจะมีมาม่าเรื่องแต่สำหรับผมนี่ผมขนมปังแครกเกอร์นะครับของผมนะฮะ
ก็มีขนมปังกรอบ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นะฮะลองเอามาดูนะฮะแต่ละอย่างนะฮะถุงดำนะฮะผมติดตัวอยู่ตลอดเวลาคือถุงใส่ขยะเวลาท่านกินข้าวกินอาหารท่านอย่าทิ้งลงในน้ำก็ใส่ถุงดำเสียนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันนี้ไฟฉายนะฮะไฟฉายนะฮะไฟฉายไม่ใช่มีไฟฉายแล้วใช้ไม่ได้นะครับต้องใช้ได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับไฟฉายนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็แน่นอนน้ำนะฮะอันนี้ผมปกติผมติดไว้หลายขวดนะฮะวันนี้มันหนักมากเอามาขวดเดียวระหว่างทางกินไปแล้วสองขวดนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็เดี๋ยวดูต่อไปนะฮะก็นี้เดี๋ยวขออนุญาตเอาหนังสือวางนิดหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นก็จะมี อันนี้เป็นถุงใส่เอกสารสำคัญนะฮะเป็นกรอบพลาสติกนะฮะกันน้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กันน้ำแล้วก็อันนี้เป็นเชือกนะฮะมีความจำเป็นนะฮะเชือกนี้นะฮะเวลาอะไรลอยมาเราก็ต้องใช้ผูกเชือกด้วยไฟแช็กนะฮะในยามกลางคืนจำจำเป็นนะครับ
ค่ะ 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 ไฟแช็กด้วยนะคะ
แล้วก็ มีดเวลาตัดเชือกตัดอะไรนะครับ
ค่ะ มีดค่ะ
หลังจากนั้นแล้วก็สำคัญอันนึงคือนกหวีดนะฮะผมจำเป็นต้องใช้เพราะว่าเวลาผม
ทำไมต้องมีนกหวีดคะ
เวลาผมร้องขอความช่วยเหลือเพราะผมต้องใช้นกหวีดเป่านะฮะถ้าในเวลากลางคืนผมก็จุดไฟแช็กแต่ถ้ากลางวันผมก็ต้องเป่าให้เขานะอันนี้ก็อันนี้ยานะฮะยาประจำตัวก็เก็บไว้นะฮะ
ค่ะ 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 แล้วก็
ครับสิ่งต่างเหล่านี้ฮะ
มีหนังสือด้วย
หนังสืออันนี้เป็นหนังสืออันนี้การการบริหารจัดการ ในภาวะวิกฤตนะฮะความจริงอันนี้หนังสืออันนี้
ค่ะ
ทางสำนักงานกพลเนี่ยให้ผมทำขึ้นมาแล้วเขาก็พิมพ์ สองหมื่น เล่มแจกไปให้อบตหมดแล้วท่านจะทำอะไรยังไงมีอยู่นี่หมดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลำดับหนึ่ง สอง สามท่านทำอะไรท่านสามารถหาอ่านได้นะฮะ
ค่ะ
โดยทั่วไปอยู่นี้หมดแล้วคำตอบอยู่นี่หมดนะครับ
ทำไมอาจารย์ถึงคิดว่าคนกรุงเทพหรือปริมณฑลตอนนี้ควรจะมีถุงแบบนี้อยู่กับตัวด้วย
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะฮะประสบการณ์ในอยุธยาดูประสบการณ์ที่หลายๆแห่งที่เขาเจอเนี่ยเดือดร้อนแค่ไหนเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นคนกรุงเทพได้เห็นแล้วนะฮะเวลาน้ำท่วมเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่ช่วยตัวเองก่อน
ค่ะ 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 ค่ะ
เราจะรอความช่วยเหลือหรือคำถามนะครับ
ค่ะ เหตุการณ์ที่อย่างเห็นด้านหลังนี้จะมีทางเปลี่ยนแปลงไหมคะ
ครับ จะเปลี่ยนแปลงได้ในกรณีที่หนึ่งก็คือว่าการบริหารจัดการน้ำเนี่ยสามารถผันน้ำเข้าไปทางซ้ายหรือทางขวาได้อย่างสมบูรณ์
ค่ะ
นะครับ อันที่สองก็คือว่าคันกั้นน้ำต่างๆผมสมมุติว่าคันกั้นน้ำมีความสมบูรณ์
ค่ะ
นะถ้าคันกั้นน้ำไม่มีความสมบูรณ์เกิดอย่างนี้แน่นอน นะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็คือจะต้องเร่งที่จะดูแลเรื่องของคันกั้นน้ำรวมทั้งการระบายน้ำให้เต็มที่
นี่คือประเด็น จุดเสี่ยงต่างๆครับ ถูกต้องครับถูกต้องเต็มที่เลยครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เสรีมากค่ะที่มาช่วย
ครับ ครับยินดีครับ
วิเคราะห์สถานการณ์กับเรานะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมยินดีครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณอนุมาคะ คุณผู้ชมคะ ขณะนี้นะคะ เราก็คงยังต้องเฝ้าระวังและร่วมกันวิเคราะห์สถานการณ์น้ำท่วมกันอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ เพราะว่าเหตุการณ์ที่เห็นอยู่ทางด้านหลังนี้อาจจะเกิดขึ้นกับเราในไม่ช้านี้ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
คุณคุณอนุมาคะ
ค่ะขอบคุณคุณดารินแล้วก็ขอบคุณดรเสรีนะคะเราก็เกาะติดสถานการณ์วิกฤตน้ำท่วมนะคะกับ Thai PBS ค่ะตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะคะตอน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเที่ยงคืนสามสิบนาทีค่ะแต่เดี๋ยวช่วงนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมเทศบาลที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะว่าตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างช่วงหน้าค่ะ